นี่ คันนี้หลายๆคนรอคอยครับ เอกไดโน่หาดใหญ่
แล้วคันนี้เวลา ที่ดีที่สุดของเขาที่ทำไว้ครับ 8.242 ครับ โอ้โห พิกัด 7 วินาทีไม่ไกลเกินเอื้อมครับ
ครับผม ตกลง คัน Walk in 88 เวอร์เทนิโกต้องวิ่งใหม่หรือเปล่า
แล้วเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นครับกับ 3,000 Pro เราจะได้รับชมทั้งในรูปแบบ Battle และ Qualify เวลา ET ครับ
เสียเวลาตรงคู่รถนี่แหละ โอ้โห ยาวไม่ได้เห็น ก็เมื่อกี้นะที่บอกนะ
คันนี้น่าจะเป็นซูปราหนึ่งเดียวในรุ่นไหมครับพี่
ใช่ครับ เอกไดโน่
เอกไดโน่
ครับแฟนคลับเยอะ รอชมอยู่นะตอนนี้ครับ
โอ้โห รับชมจากสี่แยกดาวอังคาร คุณสุดยอดมาก
ครับ
กล้องของเราก็ยิงลงมาจากจานดาวเทียมครับ จากนอกโลกเลยครับ
แต่ตอนนี้มันมากเลยครับ ปากมันเนี่ยครับ
มา
<laughs>
เอาโอ้โห
จะเอาจะเอา
ก็อีจะเอาก็อีจะเอา หัวใจสีน้ำเงินมาครับท่านผู้ชมทางบ้านครับส่งแรงเชียร์ครับเอกไดโน่หาดใหญ่ครับ
ทำเวลาได้ดีที่สุดคือ 8.242
ต้องเห็นเลข7เท่านั้นครับ
ให้มันจบไป
นี่ครับหัวใจน้ำเงิน รัวๆเลยครับในช่อง Facebook ครับ
โอ้โหแฟนคลับเยอะจริง
เดี๋ยวมาดูครับ
อู่สองยางเปอร์เซ็นต์ มาดูครับ ยืนหนึ่งอยู่นะตอนนี้ครับแต่ว่าเอาเวลาที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า
โอ้โห
ดี ดี เอ้ย 7.901 ครับ
อันดับหนึ่งเลยครับโอ้โห
ครับผม
โอ้
เรียกได้ว่า พี่ลมขันทองตอนแรกยืนหนึ่งอยู่
ครับ
ตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับที่สองแล้วครับ
โอ้ดูยกล้อครับ
โอ้โห
เกิดอาการท้ายสะบัดเล็กน้อย แต่ยังแต่งตัวไปได้ครับ
โอ้จอดรถอยู่